สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในไลฟ์สดกฤษฎากู๊ดคาร์ในวันนี้นะคะ ก็ช่วงบ่ายๆนะคะ ก็เจอกับอ้อมเช่นเคยนะคะ ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ อ้อมจะมาแนะนำคันนี้ก่อนนะคะ ที่เป็น Nissan Almera นะคะ คันนี้เครื่อง 1.2 นะจ๊ะ บอกไว้ก่อนเครื่อง 1.2 ตัวนี้ปี 16 ราคาอยู่ที่ 279,000 บาทนะคะคันนี้ตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 5,000 หน่อยๆ ไม่ถึง 5,500 ด้วยซ้ำนะคะ ลูกค้าเงินเดือนแค่ 10,000 ออกคนเดียวได้สบายๆเลยนะจ๊ะไม่ต้องมีคนค้ำเนาะมาดูกันนะคะ Nissan Almera คันนี้มีดียังไงนะ เพราะว่า Nissan Almera เนี่ยคือถ้าเห็นในตามท้องถนนเนี่ยหลายๆ คนจะเริ่มเห็นค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่า Nissan Almera เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ ถือว่าติดตลาดอยู่แล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งพวก maintenance พวกอะไหล่อะไรอย่างเงี้ยหาได้ค่อนข้างที่จะง่าย มาดูตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้เดี๋ยวอ้อมจะพาดูเนาะคันนี้ Nissan Almera นะคะ สีดำคันนี้น้องคนนี้อยากให้คุณลูกค้าเอาไปอยู่บ้านด้วยนะจ๊ะ นี่กระจังหน้านะ สีโครเมียมนะจ๊ะตัดดำนิดนึงภายในนะนี่แบรนด์นิสสันค่อนข้างใหญ่คือเห็นได้ชัดว่าแบรนด์อีโคคาร์ตอนนี้กำลังมาแรงนะ เพราะอะไรอีโคคาร์ถึงมาแรง 1. ราคา ค่อนข้างที่จะถูก นะคะ 2. มันมีในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน ซึ่งช่วงนี้คุณลูกค้าก็เห็นว่าน้ำมันเริ่มพุ่งแล้วนะคะ แล้วทำไมอีโคคาร์ถึงบอกว่าประหยัดน้ำมันอีโคคาร์เครื่อง3สูบเนี่ยบอกได้คำเดียวว่ามันคุ้มนะ แรงขับอาจจะไม่ได้เยอะเท่าที่ควร แต่ถ้าคุณลูกค้าใช้ในเมือง บอกไว้ก่อนว่าขับเนี่ยมันประหยัดน้ำมันมากๆ เหมาะสำหรับ คนที่จะใช้ในเมืองแต่ว่าขับไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย อันนี้บอกได้คำเดียวว่ามันคุ้มจริง ๆนะคะสำหรับคันนี้เนาะดูนะคะ ไฟนะตัวนี้มาค่อนข้างที่จะออปชั่นค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ คุณลูกค้าเห็นหลายๆ คนเนี่ยชอบ ถามว่า พี่เงินเดือนน้อยออกได้ไหมนี่ตอบโจทย์คุณลูกค้าว่าสามารถออกได้นะคะ เพราะว่าผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 5,100 5,200 เท่านั้นเองนะ กระซิบบอกนิดนึงว่าเดี๋ยวจะแถมเคลือบแก้วให้เคลือบแก้วอันนี้นะคะ บอกไว้ก่อนเลยว่าคอร์สหนึ่งมันหลายพันมาก ถ้าคุณลูกค้าที่แบบว่าเคยเคลือบมาอยู่แล้ว รู้เลยว่าเคลือบแก้วแต่ละทีเนี่ย คอร์สหนึ่ง 7-8 พันแล้วแหละแต่วันนี้แถมพิเศษไปเลย บอกแล้วว่า คันนี้ได้ไปคุ้มนี่เห็นไหมคะนี่เซ็นเซอร์ถอยหลัง3จุดนะจ๊ะ เข้ามา นี่ภายในดำนะคะ เห็นเลยว่า อีโคคาร์เนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยรถมันไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้บอกไว้ก่อนเลยอยากให้คุณลูกค้าปรับความคิดใหม่รถอีโคคาร์เนี่ย มันขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆถ้าคุณลูกค้าเอาไปวิ่งในเมืองเนี่ยคุณลูกค้าใช้รถใช้ถนนทุกวันเอาเป็นว่าอีโคคาร์มันตอบโจทย์ มากๆสำหรับรถคันหนึ่งที่คุณลูกค้าจะต้องใช้งานนะคะ รถอีโคคาร์เห็นไหมคะนี่มีช่องเสียบ USB ถือว่าให้มาคุ้มนะใครบอกว่ารถอีโคคาร์เนี่ยเป็นรถที่แบบว่า ออปชั่นไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยมันให้มานะลูกค้าดูก่อนเครื่องเล่น CD MP3 คันนี้แก๊สไหมคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะจ๊ะ อันนี้เติมน้ำมันเครื่องอย่างเดียวไม่เกี่ยวนะจ๊ะไม่เกี่ยวกับแก๊สเด้อ <laughs> โอ้โหไอ้นี่ตกใจคือเฮ้ยอะไรสรุปแล้วน้ำมันเครื่องนะจ๊ะน้ำมันเครื่องเลขไมล์ 38,000ไม่มากไม่มากเลยไม่มาก บอกได้ตามตรงว่า แอร์เปิดเบามากนะแต่ว่าเย็นมากเลยปะทะหน้าอย่างกับอยู่ขั้วโลกเหนือสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าละกันสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ